เอาจริงเอาจริงซีนข้างหลังก็ชอบแต่ว่ามันก็จะมีอีกซีนหนึ่งอะเราจับเขาไปมัดไปขังไว้
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่า
เหมือนซีนเนี้ยนะมันมันเหมือนคนโรคจิตอะครับเราต้องไปจับเขาไปขังไว้ใช่ไหมแล้วเราอะต้องทรมานเขาแบบ
อืมอืม อืม
เอาเท้าเขี่ยข้าวให้กินกดหัวอะไรเงี้ยคือแบบว่า
เออเออเออสะใจมะตอนเล่น
มันก็แอบสะใจนะเดี๋ยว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 
อะไรนะอะไรนะโอ้ยวันนั้นเราเพิ่งรู้จักกันพี่สะใจได้ไง
ตื่นเต้นไหมวันนี้ใช่ไหม
ตื่นเต้นมากเพราะมันเป็น
อ้าว
อี พี สุดท้ายแล้วไง
อ๋อถามพิธีกร
ใช่ไหม เขา
อ๋อแล้วถามเราอ่ะถาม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 
สรุปใครไม่รู้ อ่าโอเคซีนที่รู้สึกว่าเขินกันจริงๆว่า
ซีน อี พี สองครับผม
อ่า
<laughs>
ซีนที่จะเป็นภาพแบบภาพ
มันยังไง
เอ็น ซี เบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมเขินจริงเพราะว่าน้องเขาอินจริงแล้วเขาเล่นจริงครับ
อ่า เออเออ
ผมผมก็อยากทำให้มันดีเนาะก็เลยแบบเออลืมไปเลยว่าแบบเราแสดงอยู่
เออ
อ่า
อะไรเงี้ยก็เล่นจริงไปเลยอะไรเงี้ย
เออ
นั่นแหละ
พี่เขินเลย
เพราะว่ามันเป็นรอยเลย
พอเขาเล่นมาจริงอย่างนั้นแล้วเรารับมือยังไง
รอเขาคัดอย่างเดียวครับพี่
เออ
เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว
อืม
คอยกันคอยปกป้องคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เหมือนพระเนาะ
ปกป้องคุ้มครองเริ่มคิดแล้ว
<laughs> เหมือนสิ่งเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ก็ใครทุกคนที่ยังไม่ดูเพียงสบตาผมกับพี่แบงก์ก็บอกว่าทุกคนต้องรีบมาถ้าคุณได้มาดูแล้วผมก็บอกตะการตาเพราะซีเรื่องนี้มันดีจริงอยากให้คุณลองมา
เออ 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 สวัสดีครับเราตอนนี้ทุกคนอยู่กับรายการดูวนไป แล้ววันนี้นะครับบิวายอยู่ที่งาน Final Episode กับซีรีส์เรื่องเพียงสบตา EyeContactTheSeries นั่นเอง และบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงนะฮะไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าก่อนอื่นเลยแนะนำตัวกันสักนิดนึง
สวัสดีครับชื่อนิวชุนครับรับบทซันใน
ครับ
EyeContactTheSeries ครับ
ครับผมสวัสดีครับแบงค์ทอรานะครับรับบทเป็นนุครับ
อ่า เรื่องราวมันเป็นยังไง
ครับผมเรื่องราวก็เกี่ยวกับลูกคุณหนูนะครับที่อยากจะมาใช้ชีวิตปะปนกับคนทั่วไป
อือฮึ อ่า
แล้วก็เนี่ยเขาดูดวงมาว่าต้องซวยสามรอบก่อนก็เลยต้องมาหาเหตุผลว่าทำไมเราต้องซวยสามรอบด้วยนะครับแล้วก็พอเข้ามามหาลัยวันแรกครับก็เจอพระเอกขับรถมาเฉี่ยวเลย
อ่า เออ อืม
อ่าก็เป็นส่วนครั้งแรกอะใช
แล้วเรื่องวุ่นๆก็ตามมาใช่
่
แล้วอยากรู้ว่าซวยสองซวยสามมันคืออะไรจะเป็นยังไงต่อพระเอกมันจะมารักกับนางเอกได้ยังไงนะครับก็ต้องไปติดตามในเพียงสบตาครับ
เออ อ่
สบตาใช่
ผม
าแล้วมันเป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่ที่ได้มาเล่นด้วยกันอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่เลยครับ
ใช่ไหม แล้วเรามีความรู้สึกไงบ้างที่ได้มาเล่นด้วยกันเป็นเรื่องแรก
มันก็ดีใจครับที่ได้รู้จักพี่แบงก์ก็
ครับ ใช่
เออ
พี่เขาเป็นพี่ชายที่แสนดีเนาะแล้วก็แบบเรามีเรื่องเครียดเรื่องอะไรเกี่ยวกับกองถ่ายหรือว่าเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็สามารถคุยกับพี่เขาได้
อืม
จริงๆผมก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องเหมือนกันเพราะว่าน้องนิวมีความตั้งใจมากๆนะครับแล้วก็จริงน้องเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยครับอยากให้ทุกคนมาเจอน้องตัวจริงกันนะครับ
เออ แล้วพอเจอกันครั้งแรกอะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็แรกๆก็อาจจะมีกำแพงกันเนาะก็นัดกันไปแบบไปเที่ยวไปออกกำลังกายด้วยกัน
ฮะ อ่
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
า
ใช่
วันนี้กับ Final อี พี เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
มันก็ทั้งดีใจแล้วก็เสียใจครับพี่เพราะว่าเราอยู่กับโปรเจกต์นี้มานานมากๆปีกว่าอะไรเงี้ยครับแต่พอมันจะจบแล้วแล้วก็เออดีใจที่ตัวละครจะได้กลับสู่นิยายแล้วก็เสียใจด้วยที่เราจะไม่ได้เจอตัวละครนี้อีกแล้ว
อืม เออ อืมอืม เออ
ส่วนผมเองก็ดีใจเหมือนกันนะครับที่แบบได้มีการมานั่งดู อี พี สุดท้ายร่วมกับแฟนคลับนะครับก็ต้องขอบคุณแฟนคลับจริงๆนะครับที่คอย
อืม อืม
support เราตลอดมานะครับ
เออมีซีนไหนฉากไหนที่เราทั้งคู่ชอบมากที่สุด
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เออ
บนสะพานครับผมใช่
ผ่านสะพานครับผมเพราะว่าฉากเนี้ยมันเป็นฉากที่ผมกับพี่แบงค์มองว่าเป็นฉากที่ยากที่สุดในเรื่อง
อืม
ใช่
แล้ว
อืมซีน ที่รู้สึกว่าเขินกันจริงๆบ้าง
ซีน อี พี สองครับผม
อ่า
<laughs>
ซีนที่ได้เป็นภาพแบบภาพ
มันยังไง
เอ็น ซี เบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
คือผมเขินจริงเพราะว่าน้องเขาอินจริงแล้วเขาเล่นจริงครับ
เออเออ
ผมผมก็อยากทำให้มันดีเนาะก็เลยแบบเออลืมไปเลยว่าแบบเราแสดงอยู่
เออ
อ่า
อะไรเงี้ยก็เล่นจริงไปเลยอะไรเงี้ย
เออ
นั่นแหละครับ
พี่เขินเลย
เพราะว่ามันเป็นรอยเลย
พอเขาเล่นมาจริงอย่างนั้นแล้วเรารับมือยังไง
รอเขาคัดอย่างเดียวครับพี่เขาส่งซิกอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องตามตัวละครไปจนกว่าเขาจะคัด
เออ อ่า อ่า ที่เราแอบเห็นว่านิวชุนแรปได้ด้วย
จริงครับนี่เรื่องจริงเลยครับ
วันวันนี้แรปไม่ได้พี่วันนี้แรปไม่ได้
เพราะเพราะ
เพราะว่าสมองยังไม่แล่น
ใจยังไงเออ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 
ชวนคนมาดู อีพีสุดท้าย ชวนคนมาดูซีรีส์อะ
ก็ใครทุกคนที่ยังไม่ดูเพียงสบตาผมกับพี่แบงก์ก็บอกว่าทุกคนต้องรีบมาถ้าคุณได้มาดูแล้วผมก็บอกตะการตาเพราะซีเรื่องนี้มันดีจริงอยากให้คุณลองมา
เออ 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 เออ
เอ้ย ไม่ธรรมดา
เมื่อกี้บอกว่าหัวไม่แล่นแต่ว่ายาวเลยเออทีนี้บอกความพิเศษของซีรีส์เรื่องนี้ให้ฟังหน่อยว่ามันมีพิเศษยังไงบ้าง
นี่ได้เลยได้เลย ความพิเศษของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย
อืม
พอมันมีความรักทั้งมหาลัยทั้งมัธยมเนี่ยครับผมก็จะมีความรักทุกรูปแบบเลย แล้วทุกคนเนี่ยจะได้ฟินจิกหมอนในสไตล์ที่ตัวเองชอบเลือกชอบได้เลยว่าใครชอบกินแซบเนี่ย
เออ อืม
ไปจอนเชน ใครชอบกินบิงซูเนี่ยมาคู่นูซันนะครับ
แล้ววันนี้จะมีโชว์อะไรให้เราได้เห็นกันบ้าง
มีแน่นอนครับผม
อ่ามีเปิดตัวเพลงใหม่แล้วก็
ใช่มีเปิดตัวเพลงใหม่ด้วย
ทั้งสองเพลงเลยทั้งสองเพลงเลยวันนี้ทั้งสองเพลง
ใช่แล้วพวกเราเองก็เตรียมโชว์มาด้วยทั้งน้องๆนักแสดงครับผม
ใช่ครับ
เออทำไมถึงต้องดูซีรีส์เรื่องนี้ขอคนละสามคำมา
ได้เลยครับ
ฮอปฟินเดือดอ่า
เออ
ฟินจิกหมอนครับผม
อ่า
อ่า
สวัสดีครับผมเจมส์เจมส์ครับรับบทเป็นเชนฮะ
อืม อ่า
สวัสดีครับผมโฟนะครับรับบทเป็นจอห์นฮะ
ทีนี้อยากถามหน่อยได้ไหมว่าคู่เรามันเป็นยังไงบ้างในเรื่องอ่ะ
จริงๆเราเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันมาก่อนแต่ทีเนี้ยมันมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้เราผิดใจกัน
อ่า อืม เออ
ที่เราผิดใจกันเพราะว่าเข้าใจผิดว่าเนี่ยไปแย่งแฟนนี่มาใช่แต่จริงๆอ่ะเรากับแฟนเขาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่อ่ามัธยมแล้วใช่ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันมาบาดหมางกันมา
อืมอืม เออ อืม อืม เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่เลยหรือเปล่าแบบ
ใช่ครับเป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่เลยฮะใช่
เออมีความรู้สึกไงบ้างที่ได้มาเล่นด้วยกัน
ตอนนี้คือผมดีใจมากที่ได้เล่นคู่กับพี่โฟครับ
เออเออ
ก็ดีใจครับที่ที่ได้เล่นเล่นคู่กับน้องเพราะว่าเหมือนอย่างที่น้องบอกว่าคือเราเจอกันไม่นานก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบมันเหมือนแบบกลายเป็นว่ามันสนิทกันเร็วมาก
เออ อืม อืมอืม แล้วเรื่องนี้มันมีความยากง่ายยังไงบ้างไหม
ก็สำหรับโฟคือมันก็ค่อนข้างยากครับเพราะว่าเหมือนตัวละครในอย่างจอเนี่ยมันค่อนข้างแบบดุดันหัวร้อนแล้วก็คือเราต้องเล่นให้เราตัวใหญ่กว่าเขา
เออ
เอาแต่ใจด้วยเอาแต่ใจด้วย
อ่า
อ่ะเอาเอาใจอาจจะเหมือน
เอาแต่ใจด้วยเออ
ความยากก็คือไม่ว่าจะเป็นฉากแรกเลยที่เราเข้าด้วยกันคือเป็นฉาก
อ่าฮะ
เอ็น ซี ที่มันแรงที่สุดในเรื่องเลยสำหรับเราใช่แล้วเรามีเวลารู้จักเขาแค่วันเดียว
อ๋อ เออแล้วมีซีนไหนฉากไหนที่เรารู้สึกชอบบ้างไหม
จริงๆอ่ะผมชอบทุกซีนเลยครับแต่ถ้ายกหนึ่งซีนที่ชอบเนี่ยน่าจะเป็นซีนในห้องน้ำเพราะว่าซีนในห้องน้ำเนี่ยมันเป็นซีนที่อ่าเป็นแบบจุดเปลี่ยนของสองตัวละครนี้ที่มันจะมีความแบบจากเกลียดกันมันจะมีอะไรเอ๊ะสักอย่างหนึ่งทำให้แบบเฮ้ยมีใจหรือเปล่านะเป็นเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนของความรู้สึกของตัวละครนี้ใช่ครับ
เออ อืม ได้ เออ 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 เออเออ
เอาจริงเอาจริงซีนข้างหลังก็ชอบแต่ว่ามันก็จะมีอีกซีนหนึ่งอะเราจับเขาไปมัดไปขังไว้
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่า
เหมือนซีนเนี้ยนะมันมันเหมือนคนโรคจิตอะครับเราต้องไปจับเขาไปขังไว้ใช่ไหมแล้วเราอะต้องทรมานเขาแบบ
อืมอืม อืม
เอาเท้าเขี่ยข้าวให้กินกดหัวอะไรเงี้ยคือแบบว่า
เออเออเออสะใจมะตอนเล่นอ่ะ
มันก็แอบสะใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะอะไรนะเอ้ยวันนั้นเราเพิ่งรู้จักกันพี่สะใจได้ไง
เออ ไหนบอกว่าเราสนิทกันแล้วไง ซีนไหนที่เราแบบแอบเขินมากเลยเออ
จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นซีนแรกเลยครับ พอเข้ามาปุ๊บคือมันต้องถอดหมดเลย ผู้กำกับเขาก็บีบเลยว่าเนี่ยต้องการความเป็น art อย่างนี้นะ
เออ
อืม
จังหวะนี้ต้องพลิกอย่างนี้ แล้วด
เออเออ้
วยความที่พี่เขาเนี่ยตัวน้อย
เออ
เขาต้องดึงผมไม่ขึ้นอ่ะ
เออ
กลายเป็นว่าซีนซีนนั้นจริงๆในจอเนี่ยทรมานใช่ไหมก็แล้วตัวจริงก็ทรมานไป
อืม เออ
ประมาณจริง
ด้วย
เออ อี พี สุดท้ายเรามีความรู้สึกไงบ้าง
ดีใจที่ได้รับบทชอแล้วก็ได้เล่นคู่กับเจมส์ด้วย
อืมอืมอืม
แล้วก็จริงๆอ่ะมันอาจจะยังไม่ท้ายสุดก็ได้แต่ว่ามันเหมือนแบบว่าคู่เราอ่ะมันจะมาเริ่มเข้มข้นตอน
อ่า
อี พี ท้ายๆอ่ะ
ใช่
เออ
แล้วก็ อี พี เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนจุดพลิกมากกว่าจุดแบบเริ่มแหละมันเริ่มแล้วนะคู่นี้
อ่า อืม เออขอคนละสามคำได้ไหมแบบว่าทำไมถึงต้องดูซีรีส์เรื่องนี้
ฟินมันซึ้ง
เอ้ยฟินมันเซิง
อ่า มันแซ่บมากครับ
มันแซ่บมากเออ
ครับผมโก๊กครับผม
ชื่ออะไรกันบ้าง
จีโน่ครับผมรับบทเป็นอะไรในเรื่อง
เดี๋ยว กันดั้มครับกันดั้มกันดั้มครับ
เอา อ่ากันดั้มผมรับบทเป็นฟองครับ
เออ อ่าเรื่องราวของหนูคู่เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
อย่า เป็นเส้นเรื่องของทางฝั่งมัธยมที่จะถ่ายเข้าไปสู่การเป็นประธานนักเรียนของกันดั้มเองครับผม
เออ อืม
ใช่ครับทุกคนน่ะมีปมของตัวเองหมด
อ่
อืม
อยู่ที่ว่า
า
อืม
มันจะมีไปต่อปมหรืออะไรหรือเปล่าก็ต้องไปดูนะตื่นเต้นไหมวันนี้ใช่ไหม
อืม ตื่นเต้นมากเพราะมันเป็น
อ้าว
อี พี สุดท้ายแล้วไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ถามเขา
ถามพิธีกรแล้ว
เขาต้องถามเราหรือเปล่า
อ๋อเราต้องถามเราอ่ะถาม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 
ใครไม่รู้ อ่าโอเคอ่าตื่นเต้นหรือเปล่าวันนี้สำหรับงานวันนี้
สุดท้าย ครับก็ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเพราะกลัวมาไม่ทันรถติดสุดๆไปเลย
ใช่จริงๆวันนี้ผมไปมหาลัยมาแล้วเป็นวันแรกที่แบบว่าไปเลือกวิชาโรงเรียนใช่ป่ะ
เออ
อ่
เออ
แล้วมันจำเป็นต้องไปวันนี้เพราะว่าครูจะสอนแต่ก็มาถึงครับเพื่อนๆทุกคนเนาะ
า เออ
ตัวละครของที่เรารับเนี่ยมันมีความยากง่ายยังไงกับสำหรับเราบ้าง
extrovert ขั้นสุดเลยครับผมกันดั้มนี้
เออ
ตัวละครผมตอนที่เล่นจำได้ว่าตอนที่ถ่ายคือต้องแบบต้อง
อืม
boost ตัวเองขึ้นตลอดเวลาเพราะว่ามันดูเป็นคนที่แบบดีดอะดีดมากเลยอะ
เออเออเออ เออ แล้วมันต่างจากเราไหมต่างจากชีวิตจริงของเราไหม
ผม ผมว่าไม่ค่อยต่าง
ปกติเป็นผมเป็น introvert ครับ
เออ
อ๋อ
คุณ
โอเค
ผมเป็น introvert แล้วผมไม่ค่อยอยากคุยกับใครครับแต่กันดั้มนี่คือต้องคุยกับทุกคนครับผม
เออ เออ
เอางี้ดีกว่าคือสไตล์การเล่นแบบนี้ผมไม่เคยเล่นเลยอย่างเช่นเรื่องเป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นซีรีส์วายก็แบบว่าเออเปิดมิติใหม่จริงครับผมก็อยากให้เพื่อนๆไปติดตามชมนะ
เออ อืมอืม อืม อืม ความพิเศษของตัวละครสองคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนเล่นอย่าเล่นเพื่อนนะครับ
เออเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นเพื่อนเออ
เออ ถ้าขอคนละสามคำว่าทำไมถึงต้องดูซีรีส์เรื่องนี้มา
ดูแรงแซงทุกโค้งดีกว่า
เอ้ยเกิน
มันเกินปะวะ
ดุ
สาม
เกิน
แรงแซงทุกโค้ง
เออเกินห้าคำเอาไปเอาอย่างงี้ได้โหดมันห้าโหดมันห้า
ห้าแล้วนะ
เขาคู่อื่นเขาอาจจะดมหงไทยคู่เราให้สามคำคือวางหงไทยครับ
เออ
วางไว้ก่อนครับผมวาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามแรกเลยร้อนไหม
เธอดูหน้าฉันสิ
ก็คือไม่ไหวแล้วตอนนี้
ที่วาวๆตรงนี้ก็คือไฟ
ดิวอี
เออ
ไฟ
หน้าแบบ
เออ
หน้าฉ่ำเออ
เกาหลี
เข้าเรื่องดีกว่าแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
สวัสดีค่ะแอนวรินดาค่ะ
เออ
รับบทเป็นรินค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะณัฐธัญรัตน์รับบทเป็นพลอยค่ะ
คู่เรามันเป็นยังไงบ้างในเรื่อง
ในเรื่องอ๋อเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ประถมเนาะแล้วก็
อืม เออ
ใช่
ส่วนตัวพลอยเนี่ย
อืม
แอบชอบลินมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
อืม
เออแล้วก็คอยที่จะเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว
อืม
คอยกันคอยปกป้องคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เหมือนพระเนาะ
ปกป้องคุ้มครองเริ่มกินละ
<laughs> เหมือนสิ่งเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ก็ในเรื่องเราสองคนก็เป็นเพื่อนกับนุอีกทีหนึ่งนะคะใช่ส่วนความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ยมันก็ค่อยๆกระเถิบไปเรื่อยๆกระเถิบไปเรื่อยๆค่ะตามคนนี้ก็จะเป็นคนปากแข็งนิดนึงไม่
ใช่เป็นแก๊งพระเอก เออ ตาม step แข็ง
เออ
ค่อยไม่ค่อยยอมบอกแต่ว่าส่วนเราเนี่ยก็เพิ่งจะมารู้ตัว
มาก
อืม
ว่าเอ้ยเราก็เหมือนน่าจะมีใจให้เขาอะไรเงี้ย
แล้วรู้ตัวแรงลุกเลย
วันนี้เป็น episode สุดท้ายละเราทั้งคู่มีความรู้สึกไงบ้าง
จริงๆก็ดีใจนะคะที่มาถึงตอนจบตอนสุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามว่าแต่ละคู่เนี่ยเขาจะมีความสัมพันธ์แบบไหน
อืม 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 อ่า
หรือว่าบางคู่จะ happy ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
ก็คิดถึงแบบเพื่อนๆทุกคนด้วย
ใช
เออ
พี่ๆที่มงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็คิดถึงตัวละครเนาะแต่ละตัวมันก็เหมือนแบบเติบโตมาพร้อมๆ
เออ อ่า
อืม
กันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าน่าจะคิดถึงบรรยากาศในซีรีส์ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราชอบซีนไหนมากที่สุด
ก็ต้องเป็น love scene ไหม love scene เพราะว่า
เออ ยังไง
มันก็มีซีนอื่นที่มันดูน่าประทับใจแล้วทำไมถึงเป็น
ขอขอแบบสักหนึ่งซีนที่แบบเราชอบมากเลยซีนนี้
ซีน
ซีนนั้นเนี่ยมันเป็นซีน love scene ครั้งแรกที่ต้องเข้าคู่กันแล้วแบบมันก็จะมีความเกรงความประหม่าอยู่แล้วล่ะแต่ว่าก็คือการถ่ายทอดของผู้กำกับของผู้ช่วยเนี่ย
อืม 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 เออ
มันก็ทำให้งานมันออกมาดี
เออ
สีปากของรินก็ไปอยู่ตรงพลอยหมดแล้ว
หมดแล้วปากบอล
เออ ครูแรกเขาบอกว่าเขาทิ้งรอยไว้ตรงนี้
จริงๆเหรอ
ป้า
อ๋อ
ตายแล้ว
คือดิฉันทิ้งไว้ตรงนี้เลยค่ะ
เขาบอกเขาเล่นกันจริง
แต่คู่เราด้วยความที่ว่า love scene มันก็มีความแบบ
กรุบกริบไงนุ่ม
นุ่มนวลหน่อย
เออ
นวล
เออ
ก็ผู้หญิงอะเนาะเออ
เออ
ใช่ก็อาจจะแบบว่าฝากรอยจูบไว้แถวๆหน้า
อยากถามหนึ่งซีนที่เขิน
เขินทุกซีนตอนที่ได้เข้าคู่กัน ได้มองตาอะไรอย่าง
เราเขินทุกซีนเลยเหรอตั้งแต่ซีนแรกจนซีนสุดท้ายแล้วเขิน
ปูปู
เป็นคนขี้
เป็นคน
จริงเห
เขิน
ขี้เขินแล้วเป็นคนจ้องตาคนสวยไม่ได้
รอ อ๋อ
ต้องเป็นคนที่เราแบบพิเศษด้วยนะ
อาทิเช่นสิอาทิเช่น
อาจจะเช่น
เฮ้ยมันก็ไม่ได้มันก็
เอ้ ยอ่ะสามวิสามวิเมื่อกี้บอกว่าสามวิหนึ่ง
ค่ะ
สอง สอง สอง
สามเฮ้อ
สอง สามโอเค โอเคเขาเขินกันจริงอ่ะเชื่อได้แล้ววันนี้จะมีโชว์อะไรให้แฟนๆได้แบบกรี๊ดกราดกันบ้างหรือเปล่า
มีค่ะเป็นเพลงของเราสองคน
เพลงของเราเอง
เออมีเพลงด้วยอืม
ที่ร้องในซีรีส์เรื่องนี้ประกอบซี่รีส์เรื่องนี้ก็จะได้ฟังกันในวันนี้ใช่
ใช อ้าวสดๆเลย
อ่ะขอขอขอแบบ
คือปล่อยวันนี้วันแรกด้วย
example สักนิดนึงได้ไหม
อุ้ยได้ไหม เคยรักแค่ไหน แม้
เออ
จบไป
เออ
ใจก็ยังรักอยู่อย่างนั้น พอแล้ว
เออ อ่ะเราไปฟังกันเต็มๆในงานได้
เพราะมาก
ใช
เลยเอ่อทีนี้ขอคนละสามคำว่าทำไมถึงต้องดูซีรีส์เรื่องนี้จีโน่ให้ห้าเลยนะ
เอ๊ะ
จริงปะ
โอ้โหให้เกินเหรอ
ใช่จีโน่ให้ห้าเลย
ให้
อ่านี้ครบถูกรส
อ่าของฉันง่ายน่าจะง่ายสุด
เออ
เออ
เพียงสบตา
เพียงสบตาเออ
ก็สบตาให้ดูไปแล้ว
สวัสดีครับ แก๊ปณรงค์กรอนุรักษ์ธรรมครับรับบทเป็นแมนครับผม
อืม
ครับนะครับทัพเทพวงศ์ครับแล้วบทเป็นแซคครับ
อืมเรื่องราวของเราทั้งคู่เป็นยังไงบ้างในเรื่อง
ก็ในเรื่องก็จะเป็นเพื่อนสนิทครับเป็นแก๊งเดือนมหาลัยครับ
อืม เออ
ใช่ครับก็ผมกับแซคกับแมนฮะก็เป็นคนที่ตัวติดกันอยู่เสมอ
เออ
เป็นเด็กวิทย์วะด้วยกันนะก็อยู่ในแก๊งเพื่อนพระเอกนั่นแหละครับ
อืม บทที่เราได้รับมันมีความท้าทายยังไงกับเราบ้าง
ถ้าท้าทายก็คือได้ทำงานกับเพื่อนๆน้องๆแบบหน้าใหม่อะไรแบบนี้มันก็อาจจะมีบางอย่างที่ต้องจูนกันให้เข้า
เออ เออ อืม
ครับอ่าของผมนะครับก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกก็มีความตื่นเต้นพอสมควรแล้วก็ได้เจอกับเอ่อพี่ๆน้องๆเพื่อนๆก็รู้สึกว่าพออยู่ร่วมกันเรื่อยๆมันก็เริ่มเคมีมันก็เริ่มเข้ากันเนาะ
อืม อืม แล้วเรามีความรู้สึกไงที่ได้มาเล่นด้วยกัน
เออน้องน้องเป็นคนที่ดีครับ
ได้เปล่า
นิสัยดีจริงๆครับจริง
เออ
ทักถามตลอดพี่แก๊ปถึงบ้านยังมาหรือยัง
ๆอ่าใช่ใช่
กำลังเออเจอพี่เขาพี่เขาก็ friendly ดีครับใช่ก็คุยง่าย
เออ แล้วที่มาเล่นเรื่องเนี้ยเรามีการเตรียมตัวทำการบ้านยังไงบ้างกับบทที่ได้รับ
อืม อย่างแรกเลยคือเราก็ต้องทำความเข้าใจตัวละครก่อนว่าตัวละครเนี่ยลักษณะนิสัยเป็นยังไงเขาแบบเอ่อมีบุคลิกยังไง
อืม อืม อืม
ก็สำหรับตัวแกครับก็ทางกองซีรีส์ครับก็มีเวิร์กช็อปครับก็ทำให้แบบได้เข้าถึงตัวละครแล้วก็ได้เจอกับเพื่อนๆทีมนักแสดงกันทุกคนนะครับ
อ่า อืม เราชอบซีนไหนมากที่สุด
ผมชอบซีนไปทะเลครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมได้ไปเที่ยวทะเลครับผมชอบเที่ยวทะเลครับ
เออ
แล้วผมครับก็ต้องชอบซีนจอห์นกับเชนอยู่แล้วอ่
อ่
เออ
ามันเป็นไคลแม็กซ์สุดๆใช่ครับ
า
มันยังไงมันไคลแม็กซ์ยังไงเล่าให้ฟังได้ไหม
โอ้ยต้อง
มันดูดื่มใช่ไหมครับ
ต้อง มันต้องไปดูในซีรีส์ฮะถ้าอยากรู้
เออ มีซีนไหนที่เรารู้สึกเขินกันบ้างปะ
ถ้าเขินจริงๆอาจอาจจะไม่ได้เขินขนาดนั้นนะครับมันจะเป็น feel แบบมีความ
ยังไงยังไง เออ
friendship friendship มากๆจนให้คนดูไปคิดเอาเองดีกว่าครับว่า
เออ
อ่าใช่ใช่
ต่อไปมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับ
เออ
เรียกว่าตอนทำงานพี่แก๊ปแรกๆก็รู้สึกว่าก็คุยกันง่ายเนอะมันก็ไม่ได้เขินแต่ว่า
ใช่มีความเป็นกันเองสูง
เออแต่ถ้ามองตาบ่อยๆก็เริ่มจะเขินอะไรเงี้ย
เอ้
จริงเหรอเ
เออ
ย
ออทีนี้ขอคนละสามคำทำไมถึงต้องดูซีรีส์เรื่องนี้
มันจึ้งมาก
มันมันมากครับ
มันมันมาก
ครับ
ครับผม
จะมีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้าง
ก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามใน EyeContactTheSeries ทุกช่องทาง
เออ
ก็สามารถรับชมได้ที่ จี เอ็ม ยี่สิบห้า เวลา ห้าทุ่มทุกวันพุธนะครับ
ใช่แล้วก็มีทีวีเวลาเที่ยงคืนครับ เจมส์โฟล์คดูวนไป
แอน
นัดดู
ดู
วนไป
แก๊ปทัพดูวนไป
กกนะครับ
จีโน่ครับผมดูวนไป
ดู วนไป แบงค์นิวชุณดูวนไป